สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนในเรื่องของทศนิยมซ้ำนะคะแล้วก็การแปลงทศนิยมซ้ำเนาะให้เป็นเศษส่วนนะคะ เพื่อนๆรู้จักทศนิยมซ้ำกันไหมคะทศนิยมซ้ำก็คืออะไรนะคะก็คือจำนวนตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะมีจำนวนซ้ำๆกันนะคะอย่างกรณีนี้เนี่ยก็คือ 3.11111 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นทศนิยมซ้ำเนาะซึ่งถ้าเวลาเราเขียนเนี่ยเขาจะมีการเขียนสัญลักษณ์แสดงการเขียนทศนิยมซ้ำอะค่ะก็คือเราจะใส่จุดด้านบนนะคะในตำแหน่งที่มีการซ้ำเนาะอะอย่างกรณีนี้เนี่ยเราจะเขียนได้เป็น 3.1 มันเป็น 111 ไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเป็น 1 ที่มันมีการซ้ำใช่ไหมคะให้เราเนี่ยเขียนจุดไว้ด้านบนตัว 1 แบบนี้เลยนะคะมันก็หมายความว่าเป็น 3.1111 อย่างเงี้ยค่ะเนาะคราวนี้มาดูข้อ 2 กันบ้างนะคะข้อ 2 เป็นทศนิยมซ้ำก็คือ 0.1717 มันก็จะ 1717 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะเวลาเราเขียนเราจะเห็นว่าตัวที่ซ้ำเนี่ยจะมี2ตัวใช่ไหมคะก็คือมี1กับมี7เนาะเราก็จะเขียนไปเลยเป็น0จุดเท่าไหร่คะ17แล้วก็มันซ้ำเป็น1717ใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยใส่จุดด้านบนแบบนี้นะคะของเลข1แล้วก็เลข7นะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะข้อ3นะคะทศนิยมก็จะเป็น 0.177177 ใช่ไหมคะแล้วก็ไปเรื่อยๆคราวนี้เราจะเห็นว่ามันซ้ำ3ตัวใช่ไหมคะเราก็เขียนเหมือนเดิมเลยก็เป็น 0.177 ใช่ไหมแล้วก็ซ้ำไปเรื่อยๆ177ใช่ไหมคะแต่คราวนี้ถ้าเป็น3ตัวเนี่ยเวลาเขียนจุดนะคะถ้ามากกว่า2ตัวขึ้นไปนะคะตั้งแต่3ตัวเนี่ยให้เรานะคะใส่จุดตรงตัวหน้าที่ซ้ำนะคะตรงนี้แล้วก็ตัวหลังที่ซ้ำตรงนี้นะคะถ้าตั้งแต่3จุดขึ้นไปเนาะก็ให้ใส่แบบนี้นะถ้าเป็น3-4จุดอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เราใส่แค่ตัวด้านหน้านะคะกับตัวด้านหลังเนาะตรงกลางไม่ต้องใส่นะคะตรงกลางไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ก็คือเป็นการเขียนสัญลักษณ์ทศนิยมซ้ำเนาะ เรามาดูอันนี้กันบ้างนะคะข้อ4นะก็จะเป็น 0.21717 ใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าตัวที่ซ้ำเนี่ยจะเป็น17ตรงนี้นะคะ17ตรงนี้เวลาเราเขียนก็เหมือนเดิมเลยก็เขียนเป็น 0.217 ใช่ไหมคะมันซ้ำตรง17ใช่ไหมอันนี้มันซ้ำแค่2ตัวใช่ไหมคะก็ให้เราเนี่ยใส่จุดไปเลยนะคะทั้ง2จุดนะบนตัวที่ซ้ำนะคะ มาดูข้อ5กันบ้างเนาะ ข้อ5นะคะทศนิยมจะเป็นอะไรคะ 1.50808 ใช่ไหมเห็นไหมคะว่ามันจะซ้ำตรงเท่าไหร่คะซ้ำตรง0 0808ใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้เลยเราก็ใส่ไปเลย 1.508 ใช่ไหมคะมันซ้ำตรงนี้ก็ให้เราใส่จุดทศนิยมเนี่ยบนตัวที่ซ้ำแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเขียนเนาะทศนิยมให้อยู่ในรูปของทศนิยมในแบบที่ซ้ำกันนะคะโดยใช้จุดเข้ามาช่วยนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแปลงนะคะจากทศนิยมเนี่ยให้เป็นเศษส่วนนะคะเราจะแปลงได้อย่างไรนะคะมันจะมีสูตรอยู่เนาะนะคะเดี๋ยวเขียนสูตรให้ดูสูตรก็คือ ตัวเศษมันจะมีตรงเศษกับส่วนแบบนี้ใช่ไหมคะ จะเท่ากับเนาะ จำนวนตัวเลขทั้งหมด ลบกับนะคะตัวไม่ซ้ำ นะคะส่วนด้วย9นะคะให้แทนจำนวนซ้ำ แล้วก็0เนี่ยนะคะให้แทนจำนวนที่ไม่ซ้ำ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือสูตรนะคะนี่คือสูตรนะ เวลาบอกแบบนี้หลายคนอาจจะยังงงๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่านะคะว่าทำอย่างไรนะ มาดู 3.1 กันบ้างนะคะ เวลาเราโฟกัสเนี่ยให้เราไปโฟกัสที่ตัวที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะให้โฟกัสตัวที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนาะส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเราก็ใส่ไปเลย3นะคะบวกเราแยกมาเนาะเราจะมาโฟกัสตัวที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะคือ1เขาบอกว่าเข้าสูตรกันเลยนะคะตัวเลขทั้งหมดนะคะก็คือ1นั่นเองเนาะ1ลบด้วยจำนวนไม่ซ้ำอันนี้มีไหมไม่มีใช่ไหมคะเพราะว่าหลังจุดเนี่ยมันซ้ำหมดก็คือเป็น1 1ใช่ไหมคะก็ลบด้วย0ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ9คือจำนวนซ้ำใช่ไหมจำนวนซ้ำ ก็คือ1ถูกไหมคะ0ก็คือจำนวนที่ไม่ซ้ำมีไหมไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้เราเนี่ยใส่เลข9ไป นะคะตรงนี้งงไหมก็คือมีจำนวนไม่ซ้ำเนี่ย1ตัวใช่ไหมคะคือ1ให้เราแทน1เนี่ยด้วยเลข9นะคะก็คือจำนวนที่ซ้ำเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ก็จะได้เป็น เท่าไหร่คะ3บวกกับ1ส่วน9 3บวกกับ1ส่วน9นะคะถ้าเราจะเขียนเป็นจำนวนคะก็จะเขียนได้เป็นเท่าไหร่คะ3 1ส่วน9แบบนี้เนาะถ้าเป็นเศษเกินได้ไหมเขียนเป็นเศษเกินก็9 9 1 9 ก็2 18 9 3 27บวกอีก1ก็เป็น27 28ส่วน9แบบนี้นะคะถ้าเขียนเป็นเศษเกินเนาะ สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมได้ใช่ไหมคะก็คือสามารถเอาแม่อะไรตัดได้แม่3ใช่ไหม3 3 9 3 3 9 3 4 2 3 5 15 3 6 18 3 7 3 8 24 39 27 30เราสามารถเขียนเป็นเศษเกินได้ไหมคะได้เนาะก็คือเอา9เนี่ยมาคูณกับ3แล้วก็บวกกับ1นะ9 3 27บวกอีก1ก็เป็น28ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น28ส่วน9นะคะจะเขียนแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะมีค่าเท่ากันเนาะนะอันนี้คือเป็นวิธีการแปลงเป็นเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้ออื่นกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เท่ากับเท่าไหร่นะ28ส่วน9ถูกไหมต่อมามาดูข้อ2กันบ้างข้อ2ทำไงคะเหมือนเดิมนะคะเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ย ลบกับตัวเลขที่มันไม่ซ้ำถูกไหมก็เป็น17เนาะ ลบกับตัวเลขที่ไม่ซ้ำมีไหมคะไม่มีก็เติม0เนาะนะคะอันนี้ข้างหน้าเป็น0เนี่ยเราก็เลยไม่ต้องเอาอะไรมาบวกนะคะหารด้วยเท่าไหร่คะ9เนี่ยให้แทนจำนวนที่ซ้ำนะคะส่วน0ให้แทนจำนวนที่ไม่ซ้ำอันนี้มันซ้ำทั้ง2ตัวเพราะฉะนั้นเราก็เขียนไปเลยเป็น99แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น17ส่วนด้วย99แบบนี้นะ ต่อมานะคะมาดูข้อ3กันบ้างเนาะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน มาดูข้อ3กันบ้างนะคะข้อ3นะคะก็เหมือนเดิมก็คือเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยลบตัวเลขที่ไม่ซ้ำนะคะ ตัวนี้ตัวเลขทั้งหมดก็คือเป็น177ใช่ไหมลบตัวเลขที่ไม่ซ้ำมีตัวเลขไหนที่ไม่ซ้ำบ้างคะซ้ำทุกตัวนะคะตัวนี้ที่เราไม่ใส่เนี่ยเพราะว่ามันซ้ำทั้ง3ตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าลบ0นะคะแล้วก็ส่วนด้วยจำนวนที่ซ้ำนะคะก็คือส่วนด้วยเท่าไหร่คะ999นั่นเองเนาะข้อนี้ก็จะได้เป็น177ส่วนด้วย999นะคะ มาดูข้อ4กันบ้างเนาะข้อ4นะคะก็เอาเท่าไหร่คะตัวเลขทั้งหมดนะก็คือ217ใช่ไหม127เนาะ127ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำคืออะไรคะคือ2ถูกไหมให้โฟกัสที่หลังจุดนะคะให้โฟกัสที่หลังจุดเนาะตัวที่มันไม่ซ้ำก็คือ2ก็ให้เราเนี่ยเอาลบกับ2แบบนี้นะคะหลังจากนั้น ให้หารด้วยนะคะ9เนี่ยแทนจำนวนที่ซ้ำซ้ำกี่ตัว1 2ซ้ำ2ตัวใช่ไหมให้เขียน9ก่อนก็เขียนเลข9 2ตัวนะคะแล้วก็เอา0เนี่ยแทนจำนวนที่ไม่ซ้ำจำนวนที่ไม่ซ้ำเนี่ยกี่ตัวคะ1ตัวใช่ไหมคะก็คือ2ก็ให้เราใส่0แทนเลข2ตรงนี้แบบนี้นะคะข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น217ลบ2ก็เหลือ215ถูกไหมส่วนด้วย990นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูข้อสุดท้ายกันบ้างข้อสุดท้าย ก็คือจะเป็น 1.5080808 แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมก็ทำเหมือนเดิมเลยตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีตัวเลขด้านหน้าเดี๋ยวขอลบ ข้อตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีตัวเลขด้านหน้าใช่ไหมคะก็ให้เราเขียน1เลยบวกนะคะอย่าลืมว่าให้โฟกัสแค่เลขตัวด้านหลังพอเนาะแล้วก็เข้าสูตรเหมือนเดิมนะคะเข้าสูตรเหมือนเดิมก็คือเอาจำนวนตัวเลขทั้งหมดเนี่ยก็คือ508ใช่ไหมคะลบตัวเลขที่มันไม่ซ้ำ ตัวเลขที่มันไม่ซ้ำคืออะไรก็คือเลข5ถูกไหมเลข5แล้วก็ลบไปเลยเลข5แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่คะ9แทนจำนวนที่ซ้ำก็เขียนไปเลย9 2ตัวนะคะแล้วก็0แทนจำนวนที่ไม่ซ้ำก็คือ0แบบนี้ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย508ลบ5เหลือ 503ใช่ไหมคะส่วนด้วย990อ่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าเรามี1บวกอยู่ด้วยเนาะก็เอา1มาบวกด้วยนะคะด้านหน้าข้อนี้เราจะตอบเป็นจำนวนคะก็ได้นะคะถ้าตอบเป็นจำนวนคะเนี่ยก็คือเป็น1นะคะ503ส่วนด้วย990แบบนี้นะหรือว่าจะตอบเป็นเศษเกินก็ได้เนาะถ้าตอบเป็นเศษเกินเนี่ยก็คือเอา990เนี่ยมาคูณกับ1นะคะแล้วก็บวกด้วย503ก็จะได้เป็น เท่าไหร่คะมาบวกกันก็จะได้เป็น1,493ถูกไหมอันนี้คูณกันนะมาบวกกันส่วนด้วย990นะคะอ่ะอันนี้ตอบเป็นแบบเศษเกินเนาะอันนี้ตอบเป็นแบบเศษคะนะคะตอบได้2แบบนะก็ประมาณนี้เนาะการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำนะคะให้เป็นเศษส่วนนะคะก็หลักๆเลยก็คือถ้าเราจำสูตรนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถทำโจทย์ได้นะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของทศนิยมซ้ำนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย